ประหยัดลงมาดิ โตลงมา โตลงมา มาแล้วครับ คุณประหยัด
เป็นความเย็นได้
มากับคุณโอโต้
ผมเป็นความ
โต้ครับ
เย็นได้จริง
เอ้าน้องโยมาเหรอเนี่ยคุณนึกว่าสาวที่ไหน มันตื่นตอนไหนวะเนี่ย อันไหนลุงนี้ควันออกปากวะ อุ้ยแต่ว่าไม่ออกแต่มันออกถึงลุงเลยนะ ไม่ใช่ควันนะ
อะไรฟันเหรอ
กลิ่น
อุ๊ย
ไหนอะ
พึ่งพ่อ
ตั้งยัง
แม่
หยกดึงแม่เข้ากับพ่อ
ตีนเฮ้ย
ราชบุรี
สำคัญลุงอั้งเลย
ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ที่ไหน
เนี่ยเขาบอกว่าชื่อราชบุรี
ฮะ
อะไร น้ำ
ราชบุรี
ราชบุรีราชบุรีพ่อแกแหละ เออ
ราชบุรี
อันนี้ก็เสื้อ
มันไม่ใส่เสื้อดูดิ
หนาวเสื้อมันใส่ ถอดเสื้อเลยนะมะ
ไม่
<laughs>
โยนพึ่งดิ เพียบเลยอ่ะ
หน้าหนูถ่ายขึ้น
นี่วิวครับวิว เราขาดสมาชิกคนหนึ่งครับแต่ว่าเขามาไม่ได้ครับ
เฮ้ย
เพราะว่าเขาตัน
โต ยายถอดเสื้อกันหนาว
นี่
คือคุณ
แล้วก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวแบบฉันได้เลย ที่ว่าตรงนี้ได้ว่าอากาศที่นี่มันหนาว
เย็นไม่ดื้อ
นี่ก็สวยดีนั่นแหละ
เอออย่าไปฮะตากล้องไปไม่ได้เพราะขาสั้น
เอาคนใส่ไม่ไปหา
อยากใส่จะใส่
ยินนี่ลาดลีเหรอ
หนูสร้างไลน์กลุ่มยัง
นี่มันม่อนแจ่มเชียงใหม่ลูก
ราชบุรี
ไม่ใช่
ไหนอะ
จังหวัดเชียงใหม่ม่อนแจ่ม
ลาดลี
ไม่ใช่ราชบุรี
ลาดลี
ไม่ใช่ราชบุรีลูก ใช่ป่ะ นี่อาบน้ำยัง
อาบปะเหรอ
อ้าว ไม่กล้าไม่กล้ายัง
ไม่อาบมันจะไม่อาบ
อาบเมื่อคืนอ่ะเมื่อวานอ่ะ
พูดเหมือนอาบ
เมื่อวานเพิ่งอาบเมื่อคืนเองอ่ะ
ใครจะไปอาบ
เพิ่งอาบเมื่อคืนอ่ะ หนาวอ่ะ
ไปหาพ่อดิวิ่งไปหาพ่อดิยิน หาพ่ออย่าหาวดิมันกลิ่นมาถึงนี่
พ่อ
ไปหาพ่อ
พ่ออย่าทำอะไรอยู่ พ่อ
ยินหันหน้ามา หนาวเลยหนาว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  หนาวหนาว หนาวหนาวถอย ถอยก่อน สองพี่น้อง
ถ่ายทั้งวันทั้งคืน
ถ่ายทั้งวันทั้งคืนครับผมเป็นช่างภาพ
เป็นเอเลี่ยน
ผมเป็นช่างภาพมือหนึ่ง
นี่คุณ พ่อนี่คุณเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า นี่คุณเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า
เรียนอะไรผม
มนุษย์
เป็นตากล้องประจำตัวคุณนะ
คุณเป็นเอเลี่ยน
คุณ เดี๋ยวมันดอลลี่ขึ้นเขากัน
อาบน้ำกันแต่เช้าแล้วลงมา
ไม่ใช่ฮะยังไม่อาบครับอย่าบอกว่าอาบน้ำ
อาบน้ำกันหมดแล้ว น้ำกันแล้ว เดินมาข้างล่าง
อาบน้ำทีคน
มากแบบ นี่ก็อาบน้ำกันแล้ว อาบแล้ว นี่ก็อาบแล้ว
โอ้พึ่งตอมมือ เราหาจบก่อน จบยังไงดี
ก็บอกให้อาบตั้งแต่เมื่อคืนมันยังไม่หนาว วันนี้หนาว
หืม
อาบตั้งแต่เมื่อคืนเลยดี17 องศา19 องศา
ไกลเลย
แล้วหนูอยากไหม
ตื่นเช้ามาเป็นไงล่ะ11 องศาเลย
เหรอ ป้าปีอะ มาไม่ไหวแล้ว
ตัน
ตัน ป้าปีตัน
อืม
ตันไหม
ตันแล้ว
มีแต่ตัน ตันโอชินะฮะ ร่างตัน มาไม่ไหวครับบอกแล้วอย่ากินเยอะ
ไปชุดราชบุรีนะ ไปชุดราชบุรี